สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง ทาจิมะ ร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น หนึ่งเดียวในเอ็มควอเทีย สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น แปด โซนเฮเล็กซ์ เอ็มควอเทีย ความปลอดภัยเริ่มได้ที่ตัวเรา ลดเสี่ยงเพิ่มสุขเพื่อทุกชีวิตปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ป้องกันภัยเชิงรุก บรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ ER อีซี่รูม กันแล้วนะคะคุณผู้ชม ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ฟ้าจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นมิติใหม่ทางการแพทย์ค่ะ ถ้าหากพูดถึงภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบพลิ้วคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ อาจจะพอคุ้นเคยหรือว่าเคยได้ยินกันมาบ้างค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบพลิ้วนี้เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะสโตรกหรือว่าโรคสมองขาดเลือดได้นะคะ แต่ด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ในปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม เราสามารถป้องกันภาวะลิ่มเลือดอุดตันสมอง ที่มีสาเหตุมาจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบพลิ้วได้แล้วนะคะ เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยคืออะไรและมีความจำเป็นแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะคะว่าโรคหัวใจแบ่งออกด้วยกันเป็นหลายชนิด และมีการรักษาที่แตกต่างกันไป วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่งนวัตกรรมการรักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ชนิดเต้นพลิ้วค่ะ จะเป็นการรักษาแบบไหนและเป็นนวัตกรรมอะไร เราไปฟังคำตอบจากคุณหมอกันเลยค่ะ
หัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยนะครับก็เป็นโรคซึ่งเจอได้ในคนที่อายุมากขึ้นนะครับแต่คนอายุน้อยก็เจอได้โดยเฉพาะคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะจากห้องข้างบนซ้ายเนี่ยนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะห้องข้างบนซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่า atrial fibrillation ก็คือห้องข้างบนมันเต้นพริ้วเช่นถ้าคนอายุน้อยส่วนใหญ่บางทีก็เกิดจากคนที่มีความผิดปกติทางด้านต่อมไร้ท่อที่เรียกว่าต่อมไทรอยด์ถ้าต่อมไทรอยด์เป็นพิษพวกนี้ก็ทำให้ ห้องข้างบนซ้ายเต้นผิดจังหวะได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็เจอในคนที่สูงอายุมากขึ้นส่วนใหญ่จะมีประวัติเป็นความดันนะครับพอมีความดันสูงพวกนี้ก็ทำให้ห้องข้างบนของหัวใจเนี่ยมีพังผืดก็ทำให้การเดินไฟฟ้ามันผิดปกติแล้วก็เกิดคลื่นไฟฟ้าผิดปกติแล้วก็ห้องข้างบนก็เต้นพริ้วได้นอกจากนั้นที่เจอบ่อยๆก็คือคนไข้ซึ่งมีน้ำหนักตัวมากนะครับแล้วก็นอนกลางคืนกรนหรือว่าหยุดหายใจกลางคืนหรือว่าที่เขาเรียกว่าคนไข้ที่มีมีประวัติเรื่องเกี่ยวกับ sleep apnea ก็คือนอนแล้วหยุดหายใจกลางคืนนะพวกนี้เนี่ยก็กระตุ้นให้เกิดให้ห้องข้างบนเต้นพริ้วได้
แล้วโรคนี้มีความอันตรายอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
อันที่หนึ่งคือพอข้างบนมันเต้นพริ้วเต้นเร็วเกินกว่าประมาณสามร้อยห้าสิบครั้งต่อนาทีพอมันเต้นเร็วขนาดนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้ห้องข้างล่างเต้นเร็วไปด้วย พอห้องข้างล่างเต้นเร็วก็เหมือนเราออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาเต้นเร็วมากๆหัวใจก็อ่อนแรงได้ นะครับอันที่สองที่ที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือพอห้องบนเต้นพริ้วเนี่ยข้างบนมันก็ไม่บีบตัวปกติคือห้องข้างบนจะแทนที่มันจะบีบตัวเต็มที่มันก็แล้วก็คลายตัวเต็มที่อันนี้ก็คือข้างบนบีบแล้วก็รีบคลายตัวเพราะมันเต้นเร็วฉะนั้นเนี่ยเลือดที่อยู่บริเวณห้องข้างบนของหัวใจเนี่ยก็ไม่สามารถจะไหลวนได้ปกติก็เกิดเป็นลิ่มเลือดได้นะครับพอเกิดเป็นลิ่มเลือดก็หลุดไปที่บริเวณส่วนต่างๆของร่างกายได้ถ้าหลุดไปที่สมองก็ทำให้เกิดอัมพาตอัมพฤกษ์ได้
หากมีการตรวจพบว่าเป็นโรคหัวใจเต้นพริ้วแล้ว จะมีวิธีป้องกันอันตรายอย่างไรบ้างคะ
ต้องหาสาเหตุก่อนเช่นถ้าเราเป็นเป็นโรคถ้าเราเจอแล้วว่าเป็นโรคไทรอยด์ก็รักษาโรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษถ้ารักษาบริเวณไอ้ไอ้โรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษแล้วโอกาสที่จะเป็น atrial fibrillation หรือหัวใจห้องบนเต้นพริ้วก็น้อยลงวิธีรักษาอื่นๆมีอยู่สองส่วนก็คือถ้าหัวใจเต้นเร็วเราก็พยายามให้ยาคุมไม่ให้หัวใจเต้นเร็วแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือพยายามคุมไม่ให้หัวใจเต้นผิดจังหวะก็คืออาจจะได้ยาบางอย่างซึ่งพยายามคุมให้หัวใจมันเต้นเป็นปกติอยู่เรื่อยๆนะครับสิ่งที่เราป้องกันได้อีกอย่างก็คือลิ่มเลือดมีหลายวิธีอันที่หนึ่งก็คือให้ยายาละลายลิ่มเลือดยาละลายลิ่มเลือดก็มีหลายกลุ่มบางกลุ่มก็เป็นยากลุ่มที่เรียกว่าแอสไพรินนะครับบางคนถ้ามีปัจจัยเสี่ยงสูงขึ้นเช่นเป็นเบาหวานความดันหรือว่ามีประวัติเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์มาก่อนหรือว่าบางคนที่อายุสูงอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องให้ยากลุ่มซึ่งแรงขึ้นที่เรียกว่าวอร์ฟรินหรือว่า บางครั้งก็ให้ยากลุ่มใหม่ซึ่งคล้ายๆวอร์ฟรินแล้วก็สามารถป้องกันอัมพาตอัมพฤกษ์ได้แล้วก็ถ้ารักษาด้วยยาพวกนี้แล้วหรือว่าไม่สามารถจะทานยาละลายลิ่มเลือดได้ตลอดเวลาหรือว่ามีผลข้างเคียงกับการทานยาละลายลิ่มเลือดก็มีการใช้วิธีการรักษาบางอย่างซึ่งสามารถจะช่วยไม่ให้เกิดลิ่มเลือดขึ้นในหัวใจได้
ทราบมาว่ามีนวัตกรรมใหม่ในการรักษาโรคนี้ด้วยเช่นกันใช่ไหมคะคุณหมอ นวัตกรรมที่ว่านั้นคืออะไรคะ
มีนวัตกรรมอันใหม่นะครับซึ่งเป็นเครื่องปิดระยางข้างซ้ายของหัวใจห้องบนเนี่ยนะครับเครื่องมืออันนี้ก็ทำโดย ใส่สายก็เป็นสายเล็กๆผ่านเข้าไปทางหน้าขานะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆร่มเล็กๆนะครับเข้าไปจากหน้าขาแล้วก็เข้าไปที่ห้องข้างขวาของหัวใจแล้วก็เราก็เจาะทะลุผนังหัวใจห้องข้างบนระหว่างห้องข้างขวาข้างซ้ายทะลุจากห้องข้างขวาเข้าไปข้างซ้ายแล้วก็เข้าไปไอ้ใส่ไอ้ เครื่องมืออันนี้เข้าไปอุดไอ้ตรงระยางข้างซ้ายของหัวใจนะครับแล้วก็เครื่องมือนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดหรือตะกอนของเลือดขึ้นที่ห้องข้างบนซ้ายของหัวใจคนไข้กลุ่มนี้ก็บางครั้งก็จะทานยาละลายลิ่มเลือดระยะสั้นหรือว่าบางครั้งก็ถ้ามันมีอัตราเสี่ยงมากไม่สามารถจะทานยาได้ก็อาจจะไม่ทานเลยการที่ใส่เครื่องมือนี้เข้าไปแล้วก็จะป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดได้และคนไข้ก็ ไม่ต้องทานยาละลายลิ่มเลือดระยะยาว
การรักษาแบบนี้มีข้อแตกต่างจากการรักษาแบบอื่นไหมคะคุณหมอ
นะครับคนบางคนไม่สามารถทานยาละลายลิ่มเลือดได้ตลอด เช่นอาจจะมีประวัติเลือดออกในส่วนต่างๆ เช่นอาจจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ คนบางบางกลุ่มซึ่งมีเกล็ดเลือดต่ำที่อยู่ในเกล็ดเลือดของร่างกายต่ำนะครับ แล้วก็หรือว่า <coughs> มีเลือดออกในส่วนอื่นๆ ก็แล้วแต่คนพวกนี้ก็คือทานยาละลายลิ่มเลือดระยะยาวไม่ไม่ได้ หรือว่าไม่ไม่ไม่สามารถทานได้ได้นานมาก ฉะนั้นเนี่ยไอ้เครื่องมือพวกนี้เนี่ยก็ที่เข้าไปอุดในบริเวณระยางด้านซ้ายของหัวใจก็จะช่วยทำให้คนไข้ไม่ต้องทานยาละลายลิ่มเลือดไประยะยาว
โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดเต้นพลิ้ว เป็นอีกหนึ่งโรคที่เราไม่ควรละเลยนะคะ เพราะเกิดขึ้นได้บ่อยและอันตรายถึงชีวิต หากเรามีการใส่ใจสุขภาพ และพบแพทย์ตามกำหนด ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นได้ค่ะ
และในวันนี้ก็หมดเวลาของฟ้าลงแล้วนะคะ ฟ้าต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังของเราได้ที่ Facebook Fanpage ของทางรายการ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันเรื่องราวสาระทางสุขภาพดีๆ และกลับมาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า อย่าลืมนะคะ สุขภาพที่ดีมีได้ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะ
สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆของรายการ ER อีซี่รูม ได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท RAINBOW MEDIA ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power เข้าใจนักเดินทาง วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกัน ในบรรยากาศร่วมสมัย อีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์